สู่พุทธภูมิสถานลานธรรมคุณโยมร่วมอนุโมทนาใส่ร้องสาธุการพร้อมกันนะโยมเนาะสา
ดีค่ะสวัสดีทุกท่านด้วยเลยนะคะ กับคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะวันนี้ ก็นะคะเนาะเป็นวันช้างไทยนะคะ สวัสดีวันช้างไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะได้มานะคะถ่ายคลิปนะคะ มางานวัดป่าอาเจียงนะคะ อยู่ที่
คุณหลวงปู่
วัดป่าอาเจียงนะคะ ได้มา นะคะถ่ายความนะคะ น่ารักให้กับทุกท่านนะคะ ได้ดูนะคะ ได้ดูได้ชมนะคะว่า
ปากกาขึ้นมาแล้วหนอเขียนเป็นตัว
เนาะ มันเป็นขบวนนะคะ
รอไม่หัน
ยาวกันมาเลยนะคะ
จาก
ยาวเหยียดมาเลยนะคะ เป็นขบวนของควานช้างนะคะที่
โอ้นางรำสวยมากเลยนะ
นะคะได้แห่อ้อมนะคะรอบเป็นขบวนนะคะเนาะ
เอาใครมีกล้องช่วยถ่ายไว้หน่อยนะ ไฮไลท์ของงาน
มานะคะวันนี้ <laughs> เสาห้าก็อยู่หลังเพื่อนนะคะ
สาธุ ใครที่ไม่มีโอกาสได้มาเห็นภาพตอนนี้เป็นการ
เพราะว่าไม่ได้ใส่แยงนะคะเสาห้าอยู่หลังเพื่อน
เสียโอกาสสาธุ
นี่เดี๋ยวรอก่อนนี่พ่อจ๋ามาทางนี้
คุณโยม
นี่นะคะก็นะคะ
กันนิกา
กำลังเดินมานะคะ
กันนิกา
นะคะ
แก้วเนาะ อนุโมทนาคุณโยม กันนิกาแข่งแก้ว ชุมพลบุรีร่วมอนุโมทนาบุญกันครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน
พ่อก็กำลัง นี่นะคะ อะ ควันอุ้ยทำไมเดินถืออะไรอย่างเงี้ย
300 บาทอนุโมทนาสาธุ
เดินถืออะไรถือหมวก
ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนอย่าดีอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครนะโยมเนาะ
นี่นะคะ เขาให้
ปรารถนาอันใดก็ขอให้สมหมายขอให้สำเร็จทุกประการทุกประการ
นี่เสาห้านะคะเสาห้า
หายที่ไหนก็ขอให้รับที่ตาขอให้ได้กลับมาเร็ววันเร็วใจความปรารถนา
ก็นะคะ เดี๋ยวอยู่หลังเพื่อน ไปแล้วพี่เสาห้าของเรา
สาธุสาธุ
มาทางนี้นะคะดูนะคะ ใส่ชุด <laughs> เหมือนชุดราตรีเลยนะคะ
คุณโยมอยากจะเก็บภาพหรือบันทึกภาพเอาไว้เป็น
ก็นะคะวันนี้เป็นวันช้างไทยก็อาศัยมาทำบุญนะคะ
ที่จารึกบันทึก
มาทำบุญใส่บาตรตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ในช่วงวาระหนึ่งครั้งหนึ่งให้เป็นอนุสรณ์เตือนจิตเตือนใจในฐานะที่เราได้มาร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้ก็อย่าให้เสียทีอย่าเสียโอกาสอย่าพลาดในเวลานะโยมเนาะถ้าโมโอ้เอลังเลใจกลัวว่า
ตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะคะมาทำบุญใส่บาตร มาตั้งแต่เช้านะคะ เพราะว่า พี่ ควานอุ้ยนะคะพา น้องตื่นตั้งแต่6 โมง ล้างตัวตั้งแต่ตี 5นะคะ ออกจากบ้านมานะคะ 6โมงนะคะมาถึง
โอกาสนี้จะ ผ่านไปโดยที่
เป็นวันที่แบบ
เราไม่ได้มีส่วนร่วมใดๆฉะนั้นจะเก็บภาพบันทึกภาพเจริญพรทุกท่านทุกคนมีเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือ
ควานอุ้ยตื่นเต้นนะคะหรือ อันนี้นะคะเนาะ
ก็หยิบมาจับจอง
นี่นะคะตื่นเต้นมากเลยนะคะ
ภาพให้เป็นอนุสรณ์เตือนจิตเตือนใจได้นะโยมเนาะ
เพราะว่าต้องเทียบกันนะคะ <laughs> ควานมือใหม่นะคะ หลานขี่ให้นะคะ ขี่พี่พลอยนะคะ พี่พลอยไม่มีชุดนะคะ ก็
วันนี้ก็มีโอกาสได้มาสร้างดีกันไว้เป็นตา และอย่าลืมถ่ายรูปกันไว้ว่าเราก็มาในงานนี้เหมือนกัน ใครมาในงานนี้ก็ให้เป็น number one ให้คนนั้นเป็น number one ไม่ต้องเป็นที่สองรองใคร ให้เป็นที่หนึ่งเลย จะไปซื้อหวยก็ข ให้ถูกหวยถูกรางวัลที่หนึ่งกัน วันนี้มีโอกาสแล้ว วัวอันวัวควายตายเหลือแต่เขาหนัง
แบบคนเยอะมากนะคะ วันนี้คนเยอะแยะเลยนะคะ
ไว้แต่ชั่วดี
มางานนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ ก็นะคะ จะประมาณนี้นะคะบรรยากาศในวัดนะคะ
คนลำไม่รู้จะลำจังหวะไหนนะ
วันนี้เป็นวันช้างไทยนะคะ
สามกองก็ยังเสียง
สวัสดีวันช้างไทยด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านด้วยเลยนะคะ
คนลำก็เป็น งงๆเหมือนกัน ถามว่าทำไมถึงงงงองูสองตัวมันมาชนกัน
สวัสดีด้วยนะคะ
ก็เลยเป็น ก็ว่ากันไป
ก็นะคะ วันนี้
นี่แหละเป็นไฮไลท์สีสันเลยงานนี้
ก็พาท่านใดนะคะ มาชมคลิปนะคะ
เราท่านทั้งหลายก็รู้กันว่างานนี้ชื่อว่า
ก็ได้บุญได้ทานด้วยกันนะคะ มาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะเนาะสาธุ
งาน
งานช้าง
สาธุบุญกับ คลิปนี้วิดีโอนี้นะคะกับวันช้างไทยในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
งานช้างล้วนๆเลย ครับ ใครไม่เชื่อใครไม่เห็นนี่อาจจะไม่เชื่อแต่ทุกเข้าใจว่าทุกคนที่เข้ามา
แป๊บนึงแป๊บนึง